นี่ผมแบบใจสั่นเลยนะยาย
ยายก็สั่นเหมือนกัน
ผมไม่เคยมีผู้หญิงมาจับมือถือแขนอย่างนี้
ยายก็ไม่เคยมีใครมาควงอย่างนี้
ผมอยากรับประทาน ขนมจีนน้ำยาป่าผสมกับน้ำยาป่าย่าง
เอ๊ะคนนี้จู้จี้จริงเลยเนาะ
ซุปเปอร์สปอยวันนี้จะพาไปรู้จักกับคุณยายสนาม สาวสวยวัย 95 ปีจากจังหวัดสุโขทัย คุณยายเดินเข้ารายการมาพร้อมกับร่างกายที่แข็งแรงและสดใส ที่ทำให้ทุกคนถึงกับลืมไปเลยว่าอายุเฉียดร้อย และด้วยความน่ารักของคุณยายสนามรายการตอนนี้เลยเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ถึงขั้นที่ว่าพี่ซุปพูดออกมาว่าคุณยายทำให้เขาใจสั่นเลยครับ
นี่ผมแบบใจสั่นเลยนะยาย
ยายก็สั่นเหมือนกัน
ผมไม่เคยมีผู้หญิงมาจับมือถือแขนอย่างนี้
ยายก็ไม่เคยมีใครมาควงอย่างนี้
นอกจากความสุขที่คุณยายมอบให้ คุณยายยังเตรียมอาหารมื้อใหญ่ที่เรียกได้ว่าถูกใจคณะกรรมการสุดๆ มาเสิร์ฟในรายการนั่นก็คือเมนูขนมจีนที่มีน้ำยาให้เลือกกว่า 6 อย่าง พูดได้เลยว่านี่คือบริการแบบภัตตาคารชัดๆ
อยากลองแกงเขียวหวานเลยครับเพราะผมชอบกินแกงเขียวหวานมากครับ
โตขอแกงเขียวหวานครับยาย ผมขออนุญาตหยิบชาม ตักแกงเขียวหวาน
คุณยายขายจานเท่าไหร่อะครับ
จานละ30ค่ะ ถ้าสองอย่างก็40
แล้วสามอะครับ
ไม่เคยใครไม่เคยกิน3
ขอโทษนะคุณยาย
พี่ต้องลอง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 
ครับครับ
แต่ลองก็ได้ค่ะ
จริงหรือเปล่าฮะ
อ๋อมี
โอ้ให้โอเยอะๆเลย
นี่ให้โตเยอะๆยายจะโตแต่โตเขามีแฟนแล้วนะ
ให้โตเยอะๆถ้าอร่อยก็ตามไปสุโขทัยนะคะ
ยายจะโตเขามีแฟนแล้วนะ
เอาเขามีแฟนแล้วไม่เอา
แทบอยากกระชากคืน
นี่จานของโตครับ
แกงเขียวหวานไข่ต้มยางมะตูม
ขอบคุณครับ ผมเป็นคนชอบกินแกงเขียวหวานอยู่แล้วขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวขอน้ำให้กรรมการด้วยครับ ครูเงาะครับ
คะ
ครูเงาะรับอะไรดีครับ
ขอขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ
ลูกชิ้นนี่ คนคัก
ลูกชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ
ผักนี่ยายสั่งจากที่ไหนครับ
ซื้อตลาดอะลูก
ยายนี่พี่หอยเขามีฟาร์มผัก
ผมมีฟาร์มผักเลยคะโอ้โหอยู่สุโขทัยจะบอซื้อได้ยังไงนั้น
ต้องมาที่ฉะเชิงเทราครับ
โอ้
นี่ของครูเงาะ
หัวเราะด้วย
เอาละครับยาย
เย้ขอบคุณค่ะ
คุณยายครับผมอยากรับประทานขนมจีน4จับครับ
4จับครับ
ตีจับ
สี่จับนะฮะแต่
ตีจับ
คุณยายต้องจับทีเดียวเท่านั้น
จับทีเดียว
จับทีเดียวให้ได้4 จับ
ให้ได้ตีจับ
ทำได้ด้วยเว้ย
ยายมุ่งมั่นมาก
มันมีผลกับรสชาติยังไง
เอาดิเอาดิเอาดิ แล้วไงอีกพี่
เอาน้ำ
ผมอยากรับประทาน ขนมจีนน้ำยาป่าผสมกับน้ำยาป่าย่าง
ตักยัง
เอาเลยครับยาย
เอาเลย
ป่ากับปลาย่าง
เดี๋ยว ผมอยากได้
แหมคนนี้จู้จี้จริงเลยเนาะ
คุณยายครับผมอยากได้ลูกชิ้น อย่างละ3 ลูก
ลูกชิ้นอย่างละ 3ลูก
ได้ค่ะ
ลูกชิ้นใหญ่มากอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหกินสัก3 ลูกเย็นไม่กินข้าวแล้วมั้งเนี่ย
บ่นอะไรเนี่ย
ยาย
ยายบ่นอะไรอ่ะ
บอกเย็นไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้ง
ว้า ถ้ากินนี่เย็นไม่ทานข้าวแล้วมั้งเนี่ย
สบายถ้าของอร่อยมันได้อยู่แล้วคุณยาย
ใช่ใช่ใช่
ยายครับน้ำยาป่าครับ
โอ้โห
ขอพริกด้วยนะ
ค่ะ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  พริก
อ๋อราดกินด้วยกันได้เลยครับ
เคยมีลูกค้าสั่งแล้วแบบรายละเอียดเยอะขนาดนี้ไหมยาย
โอ้ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนี่ขายมา70 ปีนี่คนแรกนะ
คนแรกเลยยายงง
ยายจำชื่อได้นะ คนนี้ชื่ออะไรยาย
ครูหอยโตจี้เลยครูหอยอะ
เขาแย่เล่นยายเขาแย่เล่น
ไม่เป็นไรยายก็ชอบเล่น
ผมขอผัก
ครับ
ใบแมงลักฮะ คนที่กินขนมจีนต้องใบแมงลักฮะขอใบแมงลักเยอะนิดนึงนะฮะ
อ๋อนี่คือใบแมงลัก
เยอะไป
หมดเลย
ไว้มีประชดด้วยอ่ะ
แม่เนาะ
ยายมีคนกินแบบนี้ไหมอ่ะ
จะกินเผ็ด
ไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่ค่อยมี แต่ผมกินเผ็ดฮะ
เอามาค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
ยายดูพี่หอยเขากินพริกโชว์ได้เลยนะ
ยายก็ชอบกินเผ็ดนะเดี๋ยวนี้ยายกินไม่ได้เลย
รสถึงมาก
ปกติ รสแกงเขียวหวานบางครั้งมันจะหวานครับอันนี้แบบรสชาติถึงมากเลยครับรสชาติแบบ อันนี้กำลังดีเลยครับ
อันนี้โตบอกลงตัวมากครับ
พอดีใช่ไหมคะ
พอดีเลยครับอันนี้แบบชอบมากครับ
แม่ ดีใจค่ะยายดีใจ
ยายดูทางซ้ายครับ
นะ
โอ้ยคำขนาดนี้ถ้าพริกสักเม็ด2 เม็ดนะยายกินคู่กันนะ มันจะลงตัวเลยอ่ะ
ยาย อร่อยมาก
โอ้โหอร่อยมากยายดีใจยายหายเหนื่อยเลยเนี่ย
โอ้
คุณยายเล่าให้ฟังว่าคุณยายเริ่มทำอาหารด้วยความรักมาเป็นเวลามากกว่า 70 ปี แต่เพิ่งเริ่มขายขนมจีนได้ไม่นานมากนัก ซึ่งความจริงแล้วทางทีมงานได้เฉลยว่าคุณยายได้ขายมามากกว่า 25 ปีแล้วครับ เรียกได้ว่านานจนคุณยายสนามเองยังตกใจที่ได้ฟัง
ขนมจีนที่ว่าเนี่ยครับขายมากี่ปีแล้วครับ
หลายปี5-6 ปีแล้วมั้งลูก ฮะ โอ้ยายไม่ค่อยได้นับว่าขายกันเรื่อย มาอย่างเงี้ยแต่ยายไม่ได้นับว่ากี่ปีอะไรกี่ปีอะไร
แต่เมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เรารักเวลามันก็มักจะผ่านไปเร็วจริงๆครับ จากรุ่นคุณยาย ตอนนี้ได้ถ่ายทอดความรู้ให้ลูกหลาน ได้นำอาชีพนี้ไปต่อยอดในชีวิต ซึ่งวันนี้คุณยายเดินเข้ามาโชว์ความสามารถสุดเจ๋งเพื่อท้าทายแลกความฝันที่อยากได้เครื่องบดน้ำพริกนำไปให้ลูกหลานใช้เพื่อต่อยอดในอาชีพที่คุณยายรัก
เราจะมาดูคนอายุ 95 ทำอาหารให้ดูกันครับ และนี่คืออาวุธเด็ดของเราครับ กุ้ง lobster ราดน้ำเต้าเจี้ยวครับ
เอาแล้ว
เทเลยไหมเทเลยนะงั้นผมขออนุญาตนะครับ
โอ้แรงเหมือนกันนะ เบาแก๊สหน่อยสิคะ
เบาแก๊สหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะเบาแก๊สหน่อยค่ะ
เออน่ารักดี้
โอ
มันเหลืองน้อยมัน
โอ้นี่เหลืองสวยเลย
ไม่ร้อนเนาะ
เหลืองสวยเลยครับสวยเลย
หอมเชียว
สวยเลย
ยาย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วนะยายนะ
จ้ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ถนัดไหมครับยาย มาเรื่อยๆเลยครับยายผมช่วยครับ ที่เหลือเราจะทำอะไรครับยาย
ก็ใส่ไอ้พวกของอะไรเนี่ย
ใส่เครื่องแล้วใช่ไหมครับ
ใส่เครื่องเลย
คุณยายหยิบถึงไหมครับ
ถึงค่ะ ผสมยังล่ะคะ
เชิญเลยครับ
เอาแล้วแต่ยายครับผม
เนี่ยไปสะดุดจังหวะ
ให้เคี่ยวเยอะหน่อย
เต้าเจี้ยวใส่หมดเลย
หมดเลย
มะขามเมื่อกี้ช้อนเดียวพอยาย
เดี๋ยวเราเติมใหม่ได้ค่ะ
เติมได้เนาะ อ๋อแล้วคนให้เข้ากันนะครับ
คนให้เข้ากัน
หอมมากครับ โอ้ยายครับกลิ่นหอมมากเลยครับ
กลิ่นหอมมากเดี๋ยว
หอมมาก
ใส่หน่อยเนาะ
ใส่เลยครับยาย
ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่เลยเนาะเอากินเลย
ใส่แล้วสีสวยดีครับ
สีสวย
กลิ่นมาถึงนี่แล้วฮะ
ยายจะชิมใช่ไหมครับ
จะชิมค่ะ
ยายครับนิดนึงครับยาย
โอ้โห ไปชิมตรงไหนแล้วปากยังไม่ได้เปิดเลย
เออ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ยายผมขอโทษ
ทำไงดี
ตาย
ผมขอโทษผมขอโทษ
ลูกมือลูกมือช่วยหน่อยลูกมือ
ช่าง ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
เออจะให้กินทางจมูกหรือไง
เงินเองน่ะ ถ้าใครกินเค็มก็พอดีเนาะ เผ็ดเค็มพอดีเลย
ดีไหมครับยายดีไหม เอาแล้วนะ
เอา
เอาแล้วนะ
ก็เอา
เอาแล้วครับยาย
เอา
ยังไงต่อครับยาย
กินแบบเผ็ดๆแล้ว
ราดค่ะ
ราดเลยนะ
ราด
ปื๊ด
จะใส่
โอ้ตายแล้ว
ราดอีราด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 
โอ้โห
อืม
ยายครับนี่เราทำเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
แต่ว่า
ทำไม
จะมีคนมาชิมของเราแล้วบอกว่าเมนูที่ยายคิดเนี่ย ผ่านหรือไม่ผ่านรบกวนตั้งชื่อเมนูนี้หน่อยครับว่าอยากตั้งชื่อเมนูนี้ว่า
ครับอัปเปอร์
ครับ
ตอนเด็ด
ครับ
ตอนเจี้ยว
เต้าเจี้ยว ล็อบสเตอร์ฮันเดดเต้าเจี้ยว
ด็อกเตอร์ห้องเด็ดเต้าเจี้ยว
อีกทีนะยายชื่อว่า
ด็อกเตอร์ตอน เด็ดเต้าเจี้ยว
ล็อบสเตอร์ฮันเดดเต้าเจี้ยวเอ้า
ด็อกเตอร์ดอง เต้าเจี้ยว
กรรมการลองชิมครับมา
ตอนแรกได้ยินว่าด็อกเตอร์มันเด็ดไปหมอซะแล้ว
กลับลำสิ
และในรายการคุณยายได้แสดงความสามารถในการรังสรรค์เมนูอาหารสุดหรู จากเมนูบ้านๆออกมาเป็นเมนู lobster ผัดเต้าเจี้ยว ที่เรียกได้ว่ากรรมการพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยจนแสงออกปาก จนได้รับ3ผ่านจากคณะกรรมการไปเลยครับ
ล็อบสเตอร์ราดเต้าเจี้ยว
ครับ
สามรสออกมาหมด
เต้าเจี้ยวจะมีความแบบ เผ็ดๆนิดๆเปรี้ยวๆหน่อยนะ
กลมกล่อมมากคุณยาย
กลมกล่อมมากครับยาย
มันสามรสนะ
เราทั้งสามคนขอให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
แต่ความน่ารักของคุณยายสนามยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนครับ รับชมต่อในคลิปนี้กันได้เลย
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ